สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าพามาเบิ่งอันสวนหมากแตงเนาะค่ะเนาะ สวนหมากแตงเงินล้านเด้นี่ เฮาสิมาถามเพิ่นว่าเพิ่นปลูกแนวใดเนาะ ว้า เจ้าของสวนก็ได้ ขาหน้ายาวปานนกกระยาง <laughs> สวัสดีค่ะ เจ้าของสวนว่าแนวใดนี่ ปลูกกี่พันคะ
10,000 ครับ ปลูก 10,000
ปลูก 10,000 ต้น เจ้าสิได้เงินล้านหั้นนี้ล่ะเนาะ
เอาเงินล้าน
เจ้าอย่าฟ้าวไป ยืนคุยก่อน <laughs> ปลูกพันธุ์หยังคะ
แตงแดง
แตงแดงพันธุ์อะไร
บิ๊ก
บิ๊กอีหยัง
โปร 75 พันธุ์โปร 75 นะครับ
อันนี้ไม่ใช่แตงไร่แม่นบ่คะ
ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่แตงไร่แตงหมอกนะครับ แตงพะยาง
แตงปลูกพะยางเนาะ ปลูกพะยางนี่ดียังไง ดีกว่าแตงไร่
เก็บไว้ได้นานนะครับ ปลูกพะยางเก็บไว้ได้นาน ลูกสวย รสหวาน
อันนี้เจ้าคือปิดถิ่มอันนี้ เจ้าปลูกแตงได้เป็นหน่วยแล้วผัดปิดถิ่มพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง ผู้กองคำคืนอยู่ผู้
มันบ่งามครับ มันบ่งาม ลูกไม่สวย
เจ้ายังไม่ได้เอาหมากบ่
ยังครับ ยัง ต้องเอา ต้องทิ้ง ต้องทิ้งก่อน ลูกไม่สวย เอาลูกสวยๆ นะครับ
เจ้าหมดปุ๋ยหลายเท่าใดแล้วนี่
ปุ๋ยก็ประมาณ 15 กระสอบแล้ว
กี่ไร่นะ
ประมาณ 8 ไร่นะครับ
8 ไร่ ปุ๋ย 15 กระสอบ ป๊าด เจ้าสิได้เงินล้านหานี้แล้วเนาะพ่อใหญ่ เบิ่งเด้อ ผู้สุบเจ้าเราดึงหมากแตงถิ่ม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเราดึงถิ่ม อันยังบ่พร้อมเฮ็ดเวียกบ่นี่ คือแต่งตัวขายาวแท้นี่ <laughs> แต่งตัวขาปานนกกระยางแท้นี่ เจ้าของสวนนี่ ป๊าด ผู้หมากแตงซุมเจ้า เราปิดถิ่มหมดแล้วผู้ เด็ดแบบเซียนเลยได้ เราโยนออกมาผู้ เบิ่ง <laughs> ชาวสวนเพิ่นแต่งตัวแบบนี้เนาะ เราบ่มักใส่ส่งเสื้อแขนยาวขายาวพ่อใหญ่อันนี้ นี่ไง ทำไมไม่เด็ดออกเนี่ย ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการเด็ดหมากแตงถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ เรายังไม่ได้เอาเนาะ อีกจักอาทิตย์หนึ่งเนาะ เราจังเอา แม่นบ่ 3-4 วัน 4 วันแล้วก็
อีกประมาณ 4-5 วันก็เอาแล้ว
อันนี้จะปลูกวันที่เท่าไหร่นี่ 20 กันยา ใช่ไหม
ประมาณ 20 เออ
20 กันยา มันก็ได้เดือนหนึ่งแล้วเด้นี่เนาะ มันพอเอาหมากแล้วได้นี่เนาะ แต่เรายังเด็ดถิ่มอยู่เนาะพี่น้อง แตงไร่ดีกว่า แตงสวนนี่มันดีกว่าแตงไร่ มองมันเก็บได้โดนบ่
เก็บได้โดน ลูกสวย
ลูกงามเนื้อแน่น แม่นบ่
งามเนื้อแน่น
โอ้ย ข้อยบ่ย่างนำหลังลาวโลดเด้อ ซุมเจ้าเด้อ อีตาพ่อใหญ่ อันนี้ข้อยเมื่อย ข้อยก็สิพาซุมเจ้าไปเด็ดหมากแตงถิ่มคือกัน เบิ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นเด็ดถิ่มนี่ แบบนี้เราก็ยังเอาไม่ได้นะคะพี่น้อง เราต้องตัดมันทิ้งก่อน เราไม่ได้ปลูกแตงไร่นะคะ เราปลูกแตงสวน แม่นบ่ แตงพะยางค่ะ เฮาปลูกแตงพะยางเนาะ เฮาบ่แม่นแตงไร่เนาะ แตงพะยางนี่ลงทุนหลายได้อซุมเจ้า น้ำเราก็ต้องเอาให้เพิ่นกิน แล้วก็ใส่ปุ๋ย เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกแตงหมอกเนาะ นี่เดี๋ยวจะพามาดู <laughs> เบิ่งเจ้าของสวนซุมเจ้า เจ้าของสวนบ่มักแต่งตัว เพิ่นยังบ่ใส่กางเกงขายาว เพิ่นมาพ่นฮอร์โมน นี่ เดี๋ยวจะพาดู นี่แตงโมเนาะนี่ เราจะนับข้อมันมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า 10 เนาะ 10 ข้อ 11 12 13 14 15 พันธุ์นี้เขาบอกว่าติดลูก 15 ข้อที่ 15 ขึ้นไปเนาะนี่ อันนี้นี่มันได้ข้อที่เท่าใดนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ได้ 15 พอดีด้วยนี่ แต่เรายังไม่เอานะคะ เราจะเอาออกนะคะ แตงโมเวลาติดลูกเห็นไหม เราจะเก็บไว้สองเครือเนาะ เวลาติดลูกเนี่ยมันจะติดพร้อมกันเลยนะ เพราะว่ามันติดเป็นข้อเนาะค่ะพี่น้อง อุ้ย กรรไกร <laughs> มันจะติดเป็นข้อ ถ้ามันติดลูกมันสิติดตรงกันเลยนะ เห็นบ่นะ อันนั้นก็ตรงกัน มันจะเว้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันจะเว้นมาห้าข้อแล้วมันจะติดลูกอีก อันนี้เราก็จะตัดทิ้งนะคะ ตัดทิ้งเพราะเรายังไม่ต้องการเนาะ รูปทรงมันยังไม่ดี ถ้ามันติดข้อที่ 15 แล้วมันก็จะเว้นไปเป็นข้อที่ 18 19 เนาะ แต่มันติดพร้อมกันเลยเด้ มันจะติดข้อตรงกันเลยที่เราเอาเครือมันไว้นี่ มันสิติดแบบ เราไม่ต้องไปหายาก เพราะว่าเราไม่จับนะคะ เราใช้กรรไกรหนีบเลย เราไม่ต้องไปหามันยาก นี่ สุเจ้าเบิ่ง ดูลูกนี้นะคะทุกคน เนี่ย เราไม่เห็นเนาะนี่ อันนี้เราก็ทิ้งเหมือนกันนะคะทุกคน เรายังใช้ไม่ได้ค่ะ เฮาบ่เห็นมันตอนเฮาปิดทีแรกเนาะ ตอนเราไล่หมากมันทีแรกอะเราบ่เห็น นี่ จนใหญ่แล้ว จนโลกว่าสิ 2 โลแล้วพี่น้อง เฮาก็ยังตัดถิ่มคือเก่าเนาะ เพราะว่าเรายังไม่ต้องการ เนี่ย อันนี้ก็คือกันนี่ อันนี้เราก็ ตอนที่เฮาตัดทีแรกเฮาบ่เห็นเนาะ หน่วยบักใหญ่ เห็นเอาดอก เขาสิไล่หมดอันนี้ เฮาเฮ็ดหลายเนาะ เฮาก็ต้องจ้างคนซอย จ้างคนซอย จ้างเขาดึงเครือตัดแหนง สงสัยสิได้จ้างตัดหมากนำแล้วบัดนี้ สงสัยว่าต้องจ้างปิดหมากมันพร้อมแล้ว เป็นแนวนี้ อันนี้คือที่สาเหตุที่เราตัดทิ้งก็คือ เขาเรียกอะไรนะ มันยังไม่ถึงข้อที่เราต้องการที่เราจะเอานะคะ เราก็ต้องตัดทิ้งเนาะ แล้วก็รูปทรงมันก็ยังมีงามพร้อม ถ้ารูปทรงมันงามแล้วก็ข้อมันยังไม่ได้ฮอด 15 ข้อนี่ เราก็ต้องตัดทิ้งคือกัน อันนี้เราสิได้อยู่ประมาณข้อที่ 17 18 เพราะว่าเครือเฮายาวแล้ว แต่รูปทรงหมากเฮายังไม่ดีพอที่เฮาสิเอา ต้องให้รูปทรงมันสวยกว่านี้ก่อนแล้วเราค่อยเอาได้เนาะ นี่ โน่นเจ้าของสวน <laughs> วันนี้เราอยู่ประมาณสัก 7-8 ไร่เนาะ เกือบจะหมื่นต้น เกือบจะหมื่นหลุม ช่วงนี้เรากำลังอยู่ในช่วงที่เด็ดหมากมันทิ่มเนาะ เดี๋ยวเราจะเด็ดหมากแตงไปด้วย บรรยายไปด้วยเนาะ เราจะยังไม่จับนะคะ ข่อยมือนึงข่อยจับกล้องเนาะ มือนึงข่อยหนีบถิ่มเลย ข่อยบ่เอาออก <laughs> หนีบเฉยๆ ตั้งไว้หม่องเก่าหั่นละ อันนี้ก็จะใหญ่แล้วพี่น้องนี่ อันนี้อยู่ติดพะยางเลย ตอนไลฟ์ทีแรกไว้ป้าบ ไปฝั่งโน้นก็มี เราต้องข้ามไปฝั่งโน้นอีกแล้ว อันนี้เราปลูกระบบน้ำหยดนะคะทุกคน ระบบน้ำหยดนี่เราปลูกสองฝั่งเนาะ สองฝั่งแล้วทีนี้เราต้องดึงออกมาคนละฝั่ง เราต้องเคลียร์แหนงเคลียร์อะไรให้ออกมาคนละฝั่ง มันจะไปด้วยกันไม่ได้เพราะมันรก โอ้ เยอะมากเลย เห็นน้องได้สิเด็ดแล้วอันนี้ เดี๋ยวเราขออนุญาตไล่แตงก่อนนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะเอาของจริงเนาะ ตอนนี้เราเด็ดทิ้งก่อนดู ทำให้เสร็จแล้วเนาะ มีอยู่สองเท่า พนักงานเราน้อยเราต้องขยันกว่านะคะทุกคน ขยันกว่าปกติ เพราะว่าพนักงานเรามีอยู่สองคน <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูตอนที่เราติดลูกแล้วเนาะ ติดหมากแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตตัดแตงทิ้งก่อนนะคะ ว่างแมงขี้สูดผู้สมเจ้าหูมันมาผสมพันธุ์เฮอ โอ้ย ไม่ใช่ <laughs> มันมาผสมเกสรเฮอ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ